Ain't nobody stopping.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวชวนกินซุปหน่อไม้นะคะทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ มีไข่ต้ม มีหมูยอ มีผักสลัดแล้วก็หัวหอมแขกนะคะ แล้วก็เรดิชค่ะ แล้วก็แตงกวานะคะ มาค่ะข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ อุ้ย ข้าวเหนียวนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆกับแม่กาวกันค่ะ มาค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆกับแม่กาวนะคะ ซุปหน่อไม้ค่ะ ทำเองกินเองนะคะ มาค่ะ หอมแขกนะคะ หน่อไม้ น้ำยานางในกระป๋องนะคะเนาะซื้อมาจากช็อปเปอร์ ไทยนะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยค่ะ ร้านไทยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ ลิซ่าไปแล้วค่ะ นางกินนูดเดิลสลัดค่ะ มาค่ะแซ่บๆกับแม่กาว เดี๋ยวดิ ทำง่ายๆเลยนะคะเนาะซุปหน่อไม้ ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ <laughs> สไตล์แม่กาวนะคะเนาะ มีอะไรก็ทำมีอะไรก็ใส่ไปนะคะเนาะ ชีวิตในต่างแดนนะคะ ต้องทำกินเองนะคะ มาค่ะแซ่บๆกับแม่กาว เครื่องไม่ครบนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ แซ่บเหมือนเดิมค่ะ ไข่ต้มแก้เผ็ดค่ะ แซ่บกับแม่กาวค่ะ กินกับหอมแขกเข้ากันเลยนะคะ หมูยอ ทำเองก็แซ่บเองนะคะ <laughs> มาค่ะ มาแซ่บกับมาแซ่บแซ่บกับแม่กาวค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดมือ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ